สวัสดีชาวโลกเรากลับมาแล้ว หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานในที่สุดผมก็มาเล่นเกมนี้สักที ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่านี่มันเกมมือถือจริงๆเหรอผมไม่ได้สงสัยหรอกครับแต่ว่าเพื่อนบางคนแม่งสงสัยว่าเฮ้ยนี่คือภาพในเกมมือถือจริงๆใช่ไหม บอกตรงๆว่าเกมนี้ภาพสวยมากครับผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะเราไปเล่นกันเลยดีกว่า Asphalt Asphalt มันอหรือพอกันแน่นะยินดีต้อนรับสู่ Asphalt มันจะแลบลิ้นทำไมดูซิมีด่านอะไรน่าเล่นนะวันนี้มาลองเล่นเกมนี้สักหน่อยมาอัดคลิปเล่นเกมนี้สักหน่อยดิเราก็เล่นไปเยอะเหมือนกันนะมีตังค์ด้วย เก็บตังค์ไปเยอะมากเรามาลองเล่นด่านที่ผมเคยเล่นไปแล้วแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบด่านนั้นมากเราลองเล่นกับเกมนี้มันเป็นเกมที่สนุกมากนะบอกเลยนานๆที่ผมจะมาเล่นเกมขับรถเนี่ยสงสัยจะ move on จากเกมแข่งรถบนเกมตู้ไม่ได้แล้วเนี่ย เอา3 2 1ไปครับเอาละครับผมรถ Bumblebee ของเราฮะ ใส่ไนโตรไปเรียบร้อยอาชีพ นั่นแหละครับผมไปเลย เอาละหมุนไปเอาทำไมมันช้า ทำไมมันช้าเอาละจังหวะนี้จะแซงอันดับสี่ได้หรือไม่เอาแซงไปเลยเอาอย่า มึงไม่ได้แซงกูหรอกบอกให้เอาละครับเก็บไนโตรโอเค เฮ้ยจะถึงแล้วเอาหมุนติ้วหมุนติ้วนี่ไงหมุนติ้วหมุนวนไปหัวใจเตลิดหมุนอีกรอบ หมุนอีกหมุนแล้วหมุนอีกครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองนำไปแล้วเอาละครับผมเดี๋ยวเราจะหมุนอีกรอบไปหมุนติ้วหมุนติ้วอีกรอบเอาเฮ้ยเกือบตกถนนเอ๊ เอาในตัวคูณสองครับนี่ เอ๊ะ <laughs> มึงชนกูเองนะกูไม่เกี่ยวนะกูไม่ผิดนะจ๊ะกูไม่ผิดเด้อไปครับ drift ต่อ เอาทางนี้เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนบ้างดีกว่าไป let's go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  เอาละครับแซงหน้าเขาเอาละมึงขวางทางกูเองกูไม่เกี่ยว ง่ายได้เหมือนกันนะแล้วเล่นอันดับหนึ่งเพราะว่าผมเล่นประมาณ2-3 วันแล้วทำไม่ผิด เอาละไปทางนี้ครับได้เวลาหมุนหมุนหมุนอีก มันโก้จริงๆ <laughs> ไปบวมมาทับคนอื่นเขาอีกโอเคครับแซงอันดับหนึ่งไปได้ ผมว่าจะหมุนปาดเขาสักหน่อยจริงๆเราสามารถหมุนปาดรถข้างๆได้เลยนะโอเคไปทางนี้โอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วไปครับหมุนหมุนหนึ่งหมุนอีก หมุนสักหน่อยก่อนทิ้งท้าย ไม่ยากอย่างที่คิดเนี่ยรู้สึกว่าจะมีด่านหนึ่งนะที่มันเป็นด่านที่แบบว่าตอนเริ่มแรกมันจะไต่ลงไป ไม่รู้ใช่ด่านนี้ไหมอันนั้นไม่ใช่น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นของคลาส D นะครับที่มันจะดิ่งลงไปตอนแรกที่มันตอนเริ่มต้นมันจะดิ่งลงไปเอาละครับเราใช้รถสีขาวดีกว่านะจ๊ะเวลาการหมุนถ้ายิ่งหมุนนานมันยิ่งเพิ่มไนโตรมากขึ้นนะครับผม3 2 1มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาละครับผม ไป let's go เอาละครับเพิ่มไนโตรอันดับแรกเอาหมุนติ้วก่อนหมุนหมุนอีกหมุนอีกหมุนแม่งทั้งเกมชีวิตนี้ หมุนอีกหมุนอีกหมุนไม่หยุดหมุนไม่หยุดโอ้โห โอ้โห เกือบชนอ่ะทางนี้หมุนอีกหมุนอีกหมุน มันไม่ใช่หมุนแบบนี้มันกดไม่ทันอะอะไรอะโอเคไป ขวางทางกู เบอร์หนึ่งเหรอเบอร์หนึ่งจะเอาเหรออย่าให้มันได้ตำแหน่งเราไปได้ครับเอาไกลไนโตร เอาไนโตรโอเค อ่ะ มึงเบียดกูเองนะกูไม่เกี่ยวนะจ๊ะโอเคเตรียมข้ามสะพานจำด่านนี้ได้ผมชอบเล่นด่านนี้ เล่นไปเล่นมาผมรู้สึกชอบมากเอาละเตรียมตัว drift ไปหมุน หมุนติ้วหมุนติ้ว หมุนกันยาวๆวันนี้ หมุนแม่งทั้งเกมละหมุนทั้งวี่ทั้งวันหมุนทั้งเกมเฮ้ยมันแซงหน้ามันแซงหน้ามันแซงหน้าอันดับ2เอาไอ้ข้างหน้าไปไกลมากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอเคเตรียมหมุนอีก วันนี้เราคงได้หมุนกันทั้งเกมเอามาแล้วอาจจะเตรียมหมุนเอาหมุนอีกสักรอบแล้วกัน หมุนไปชนรถข้างๆหมุนกลางอากาศกูเลยยังชอบเอามันมายังมาเดี๋ยวหมุนปัดข้างหมุนหมุนอีกหมุนโอ้ยหมุนไม่ได้หมุนไม่ทันโอ้ โอเคโอเคกำลังไปได้สวยครับ โอเคขึ้นทางนี้จะหมุนตัวหมุนตัว วิชาหมุนตัวของเรานี่มันสุดยอดจริงๆไปอีกไปอีก ชนแม่งเลยสิครับขวางทางกูอยู่ได้ ไปเตรียมขึ้นสะพานเตรียมขึ้นสะพาน เตรียมขึ้นสะพานโอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเลย ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวผมขออนุญาต drift เพื่อเพิ่ม nitro ก่อนนะครับผม ไป let's go drift ไป drift มาก็ทำให้เราจะเพิ่ม nitro ยิ่งหมุนมากเท่าไหร่ยิ่งหมุนนานเท่าไหร่มันก็ช่วยเพิ่ม nitro ได้มากขึ้นนะบอกไว้ เผื่อคนที่ไม่รู้ฉะนั้นผมจะบอกให้รู้ไปหมุน หมุนแม่งทั้งเกม นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการถ้าในชีวิตจริงนี่คนขับน่าจะลงมาอ้วกก่อนนะครับหลังจากแข่งเสร็จนี่น่าจะลงมาอ้วกกันแน่นอนนะฮะเนี่ยโอ้มีทางลงเหรอมีทางนี้เหรอมีทางเอาไปทางนี้สิครับหมุนอีกรอบ หมุนแม่งทั้งเกมอ้าวอยู่อันดับหนึ่งแล้วคุณเล่นจนเพลินเลยหมุนจนเพลินหมุนแม่งทั้งเกม <laughs> เฮ้ยเราจะถึงแล้วจะจบแล้วนี่เราจะจบแล้วนั่นเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าใครจะเป็นผู้ชนะใครจะเป็นผู้ชนะใครจะเป็นโอ้โหแล้วชายคนนี้Bankieeeก็เป็นผู้ชนะไป ฉากเริ่มแรกที่มันดิ่งลงมาแบบนี้ผมชอบแบบมันดูเร้าใจดีเนาะไหนดูซิมีด่านไหนที่เรามาดูด่านที่เรายังเล่นไม่เสร็จบ้างเส้นชัยหอคอยไคโร ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเล่นด่านนี้หลายรอบก็ไม่ผ่านสักที รอบนี้เราจะไม่ใช้ drift ในช่วงแรกเราจะไม่ใช้ drift ในช่วงแรกอาใช้ก็ได้คุณล้อเล่น ใช้ drift ในช่วงแรกแล้วก็เพิ่ม nitro เพิ่มไปเลย ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็หมุนติ้วเอาละครับผมหมุนติ้วหมุนติ้ว หมุนติ้วจังหวะนี้หมุนอีกเฮ้ยหมุนหมุนหมุนจะให้หมุน นั่นแหละคือสิ่งที่กูต้องการ หมุนไปปาดข้างหมุนไปหมุนปาไปปาดข้างเขาเลยไป นำหน้าเราต้องนำหน้าเขาให้ได้เป้าหมายเราต้องให้ได้อันดับหนึ่งใช่ไหมทีมเราต้องชนะครับผมทีมเราต้องชนะประเทศไทยต้องชนะนะครับผมเตรียมขึ้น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 โอเค เราต้องนำเบอร์สามเราต้องนำเบอร์สามเราต้องนำเบอร์สามให้ได้ผมต้องนำเบอร์สามให้ได้นำเบอร์สามให้ได้หมุนติ้วนำเบอร์สาม ไม่น่ารอดอ่ะอันดับสี่ อะไรเนี่ย เบอร์สี่อะ ทำไมกูได้แค่เบอร์สี่วะกูควรจะได้อันดับหนึ่งดิหรือว่ารถกูไม่แรงพอมันเกิดอะไรขึ้น เอาละครับตอนนี้เราทิ้งท้ายอีกแล้วมาถึงกูก็ทิ้งท้ายก็เหรอบางทีถ้า drift มันอาจจะทำให้เราหน่วงไปหน่อยนึงมันอาจจะทำให้เราช้าก็ได้ฉะนั้นเรารอไปก่อน เอาเราจะถึงทางเปิดโอเค สวยงาม มันน่าจะได้อยู่ โอเคเพิ่มไนโตเอาไนโตอีกเอาไนโตอีกไนโตจะต้องเป็นของข้าที่แห่งนี้จะต้องเป็นของข้ายังไงล่ะ Let's go เราจะไม่ยอมให้มันนำหน้าเราเฮ้ยอันดับ3อันดับ3ขวางทางกู ไป เฮ้ย เฮ้ย แมวดิ พลาดอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย เมื่อกี้ลงพลาดไปหน่อยขอโทษเรามาลองขับรถหนีตำรวจดิเราจะหมุนติ้วใส่ตำรวจเราจะมาหมุนติ้วใส่ตำรวจกันรับรองว่ามึงโดนกูหมุนใส่มึงแน่ๆรถมึงแหกโค้งแน่ๆเอาละครับจังหวะนี้ เราจะขับรถหนีตำรวจใช่ไหมเอาเพิ่มไนโตก่อนหมุนติ้ววู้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 เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังมันมานั่นข้างหน้าข้างหน้าเอาไนโตครับเอาไนโตเอาไนโต เอานี้ด้วยเอานี้ด้วยหมุนหมุนหมุนอีกโอเค ให้น่าจะลงมาทับรถตำรวจได้นะเอาหมุนหมุน หมุนแม่งสองรอบโดนสองดอกสองกระทงมึงด้วยมึงก็โดนเอาไปหมดไปนั่งจิบกาแฟก่อนแล้วค่อยมานะลูก โอ้ยทำไมไม่ได้โอ้เขาจับเวลาด้วยจับเวลาประมาณ1 นาทีใช่ไหมโอเคผมต้องเล่นให้ชนะผมเคยเล่นไม่ชนะมาหลายรอบเพราะว่าตำรวจไม่ชอบขวางทางผม โอเคโอ้ยมันหมุนไม่ได้หมุนไม่ได้หมุนไม่ได้หมุน หมุนแม่งเลยชนมันให้หมด ขวางทางกูดีนักกูช้ากูโดนจับกูเล่นไม่ทันเพราะมึงขวางทางกูอยู่นั่นแหละจะขวางอะไรกูนักหนาวะ ไม่ชอบขับรถมาชนจี้ตูดแล้วไม่ก็ขวางทางกูเนี่ยมึงจะขวางอะไรกูแล้วไหนพวกตำรวจเนี่ยเนี่ยกูไปก่อนแล้วเด้อ มึงมากูก็ปาดมึงแค่นั้นแหละกูหมุนปาดมึงแค่เนี้ย easy มาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามานั่นแหละ เออช้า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 มันช้ามันช้า49 วิ47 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 วิ โอเคไปหมุน หมุนอีกโอเค มันน่าจะช่วยเราได้เยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอย่าไล่กูขอร้องอย่าจี้ตูดกูมึงจะจี้อะไรกูนักหนามึงก็จี้กูจังเลย ไป โอเค ชนไปอีกชนไม่ให้หมดเฮ้ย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  แหกโค้งแหกโค้งแหกโค้ง เมื่อกี้เกือบคว่ำเลยนะเฮ้ย17 17 วิ17 วิต้องไปให้ทันต้องไปให้ทัน โอ้ยอย่าขวางทางกูโอ้ยอย่าขวางทางกู12 11 11 วิ11 วิ กูไม่น่าไปทางนั้นเลย5 4 3 2 1โอ้ยไม่ทัน โอ้ อีกนิดเดียวเองอะอะไรเนี่ยตำรวจมันจะขวางทางกูเหรอวะ มาดูโหมด multiplayer กันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ระหว่างนี้เราก็ทำการรอนะจ๊ะ ใช่ เราต้องรอ ไปครับ ไป โอเค นี่มันรถคันเดียวกันรถมันแบบเดียวกันหมดทุกคันอะ รถพีอะ มันชนกันไม่ได้เหมือนที่เคยเล่นแบบปกติอะ ไปครับเอาในโตไป let's go หมุน หมุนติ้ว หมุนติ้ว เออนั่นแหละ โอ้ยรถเร็วรถแรงดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยช้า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 มันคว่ำรถได้เหรอมันคว่ำรถได้เหรอ คือมันคว่ำกันได้ใช่ไหมเอาหมุนติ้วโอเค รอบนี้หมุนสวยมาก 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 นี่สินะที่มาของคำว่า heavy rotation แปลตรงๆมันก็จะแปลว่าหมุนแรงๆหรือหมุนหนักๆ และคือเกมนี้แม่งก็หมุนหนักจริงๆ หมุนติ้วหมุนติ้วเลย โอ้โห มึงหมุนไปปาดรถคันซ้ายคันขวาเนี่ยแบบว่า ทางโค้ง ทางโค้ง อันนี้ทางโค้งใช่ไหมทางโค้ง เอา drift ก่อน เอากด drift เอาลืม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 มันกดไม่ติด มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันกดไม่ติดเนี่ยฮะ ตอนนี้เราอยู่อันดับ2เอ้ย เราอยู่อันดับ3ใช่ไหมเราต้องตีตูดอันดับ2ไปให้ได้ เราต้องตีตูดมันให้ได้ ไปครับ ไป ไปไปอ้าวไม่ชนะจริง ๆด้วย โอ้ มี1 2 3 4 5 6 7 7คันเหรอ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องนับแล้วมาโฟกัสกับการแข่งกันดีกว่า โอ้ เราอยู่คันหน้าสุดใช่ไหมรอบนี้ผมต้องเอาให้ชนะนะ นี่เราอยู่คันหน้าสุด เอามึงแซงหน้ากูใช่ไหมมึงแซงหน้ากูใช่ไหมเดี๋ยวกูจะหมุน หมุนนี่หมุนไว้มันหมุนไม่ได้ป่ะ มันล้มรถเขาไม่ได้เหรอ เฮ้ย โอเค ติดไนโต เฮ้ยด่านนี้มีพายุด้วย ด่านนี้แม่งสุดยอดมากอะสุดปังปังปังปีมาก มันล้มรถเขาไม่ได้เหรอ เฮ้ย รถไฟ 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 เดี๋ยวโดนรถไฟชนนะ เดี๋ยวโดนรถไฟชนนะ เอา drift โอเค ไป เอ้ยอย่าชนกูสิ มึงจะชนอะไรกูนักหนาเลยไอ้เวนเข้ามานี่ เข้ามานี่ มาทางนี้ ไปหมุนเดี๋ยวหมุน หมุนติ้ว วู้เฮ้ย มึงพังรถกูเหรอ มึงพังรถกูใช่ไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้มึงกล้าพังรถกูเหรอมึงกล้าพังรถกูเหรอเฮ้ย ฮะ มึงกล้าขับรถมาพังรถกูเหรอมึงจะเอาใช่ไหม ไอ้นี่มึงอยากจะเอาใช่ไหม เมื่อกี้มึงเฟี้ยวมากใช่ไหมมึงเจอกู เดี๋ยวกูจะหมุนปัดซ้ายปัดขวาใส่หน้ามึงที่เราอยู่หลังท้ายเลยมากเลยเนี่ย อันดับ4ดูทรงแล้วน่าจะหลังท้ายกับเขามากๆ โอเคทางนี้ โอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน หมุนติ้วกัน โอเค โอ้โห มีเซลล์สุริยะ นี่เราต้องข้ามอะไรไปแบบนี้จริงๆเนี่ย มันดูผาดโผนมากเลยนะผมว่า มันเริ่มยากแล้ว มันเริ่มยากแล้ว เกมเริ่มตึงแล้ว ผมว่าเกมมันเริ่มตึงแล้ว เดี๋ยวค่อยหมุนในช่วงที่จำเป็น อ้าว ไม่ชนะเหรอ นี่ผมอัดมาประมาณ 20 กว่านาทีแล้วนะเนี่ยผมควรจะได้ชัยชนะและหยุดอัดเกมนี้สักทีจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ หากถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกท้อแท้และอยากจะยอมแพ้ให้ไปดูผมที่ผมอัดคลิปเล่นเกมนี้แล้วเล่น multiplayer 2รอบแล้วแต่ยังไม่ชนะสักทีให้มาดูผมเล่น เอาไว้ โอเคโอ้โหเขาใช้ในตรงตั้งแต่ต้นอ่ะ เอาหมุนติ้วก่อนเอาไป อย่าขวางทางกูเด้อจริงๆเมื่อกี้ผมคิดว่าน่าจะชนะแล้วถ้ารถผมไม่พังกลางทางอ่ะ ไม่รู้ใครไม่มาพังรถผมกลางทางก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะไปครับเตรียมใช้ในโต โอเคอันดับ2รอบนี้เราต้องชนะ รอบนี้เราต้องชนะให้ได้อย่าให้มันแซงอย่าให้มันแซงโอเคอันดับ1สุดยอดเฮ้ยมันตามมามันตามมามันจี้ตูดมันจี้ตูดผม อย่าให้มันจี้ตูดอย่าให้มันจี้ตูด อันดับ2ใช่ไหมอันดับ2ใช่ไหมไอ้นั่นมันอยู่ข้างบนใช่ไหม ไอ้นั่นมันอยู่ข้างบนนั่นกูเจอมึงแล้วมึงมานี่เลยมึงมานี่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  เฮ้ยช้าช้าช้านวงนวงนวงเฮ้ยอันดับ3เหรอเฮ้ยไม่เอาดิ ไอ้เฮ้ยไม่นวงไม่เอาดิ กูจะชนะได้แล้ว กูลังท้ายเขาอย่างนี้ตลอดไม่ได้นะกูไม่ไปไหนสักทีไม่เจริญกับเขาสักทีเนี่ยรอบนี้ผมจะไม่หมุนแล้ว หรือไม่ก็อาจจะหมุนถ้าเกิดว่ามันจำเป็น หรือว่าอาจจะหมุนให้น้อยลงไปครับหมุนอ่ะหมุนก็ได้ น่าจะช่วยเพิ่มในตัวให้เราบ้าง โอ้ไม่ทันมา เมื่อกี้มันหน่วงมากเลยนะเมื่อกี้มันหน่วงเพราะว่าน่าจะไปชนอะไรคือรู้สึกว่าถ้าชนขอบมันจะทำให้ช้าลงด้วยหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะมันชนขอบแล้วมันทำให้ช้าลงหรือเปล่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ เอาล่ะเราไปกันต่อ รอบนี้เราต้องให้ชนะ รอบนี้เราต้องชนะด่านนี้มันคุ้นๆจังเลยมันเคยเล่นด่านหนึ่งแต่เล่นก็ไม่ชนะทำไมวะกูเล่นไม่ชนะกับเขาสักทีมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมวันนี้มันโชคร้ายจังเลยมันเกิดอะไรขึ้นมันโชคร้ายขนาดนั้นเลยนะฮะโอ้ยเฮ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 ้ย ไอ้นี่มึงจะชนกูทำไมวะ ทำกูแหกโค้งแล้วกูไปนู่นเลยอย่างน้อยเราก็คว่ำรถคันอื่นได้ปะ ดูไอ้ดำผ้าลังท้ายเขาอีกแล้วทำไมวะกูต้องลังท้ายเขาตลอดเลยอ่ะ กูลังท้ายเขาอีกแล้วลังท้ายใครหลายรอบมากอ่ะขึ้นโอเค ดำว้า เฮ้ย What the f is going on man? ลังท้ายเขาตลอดโอเคคว่ำเขาได้โอเคเราคว่ำรถเขาได้แล้วคว่ำคู่แข่งไปทีละคันคว่ำคู่แข่งไปทีละคัน โอ้ ชนะเขาชนะแล้วเหรอ จบ กูนี่เครียดเลยอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ วันนี้ดวงไม่ดีเลยอ่ะเล่นอีกสักรอบแล้วกันนี่ผมอัดไปประมาณ25นาทีเกือบ25นาทีแล้วนะเนี่ยก็คือมันเป็นจังใดเนาะ โอ้ยคือมันเป็นจังซี เราต้องนำเขาไปได้เราต้องนำเขาไปให้ได้โอ้ยทางแคบด้วยทางแคบเอาละ ทางแคบทางแคบทางค่อนข้างแคบเอา อันดับ6อะ ไม่เอาเด็จะหน่วงแบบนี้ตลอดไม่ได้นะ ไม่เอาไม่เอาไม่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 จะหน่วงแบบนี้ตลอดไม่ได้ โอ้โหแม่งนำหน้ากูอีกแม่งแซงกูอ้าวมึงกล้าแซงกูใช่ไหม รอบนี้เราต้องไม่พัง รอบนี้เราต้องไม่พังรถต้องไม่พัง รถต้องไม่พังและไม่ชนด้วยไปครับ อันดับ5ไม่น่ารอดว่ะ ไม่น่ารอดว่ะ อ๋อยัดอ๋อ ไปไหนต่อไปไหนต่อ อันดับ6หลังท้ายเขาย้อนสงสัยว่ารถไม่แรงแน่ๆเลยนี่รถกูไม่แรงขนาดนั้นแหละต้องทำไมให้รถแรงถึงจะชนะเขาเนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะอยู่ที่ขี่อ้าวชิบหายแล้วมีคนแข่งจบ เฮ้ย มาดูกันว่ารอบนี้จะชนะไหม มาดูกันว่ารอบนี้เราจะชนะไหม ต้องคอยดูมันเปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยหรือว่ารถผมไม่แรงเราต้องเก็บไนโตรตลอดใช่ไหมผมว่าเราน่าจะต้องเก็บไนโตรตลอด เฮ้ย อะไรเนี่ย หมุนซะมั่วเลยมันต้องเก็บไนโตรตลอดใช่ไหม เราจะมาแบบมามืดได้ไงเราจะมาแบบมามืดยังไงดี โอเค เราทิ้งท้ายเขาอยู่อันดับ7เลย ทิ้งท้ายเขาอยู่อันดับ7ใช่ไหม ฮะมีคนออกจากสนามเดี๋ยว มึงรีบออกอะไรขนาดนั้นนะมึงรีบออกอะไรขนาดนั้นนะมึงรีบออกอะไรขนาดนั้นเนี่ยมึงออกจากสนามเดี๋ยวมึงรีบขนาดนั้นเลยเหรอ ถามจริงคุณพี่รีบขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณพี่มันเริ่มจะหัวร้อนนิดนึงเลยไม่รู้เถอะเขาไปไกลมากเลยนะตอนนี้เขาไปไกลมากเลย ยากอยู่นะถ้าเราให้ชนะยิ่งเป็น multiplayer ไม่รู้รถแต่ละคนเขาแรงไหม ใช่ไม่รู้ว่ารถแต่ละคนเขาแรงไหม แล้วกูไปไหนของกูเนี่ยอ้าวมีคนแข่งจบ ชาตินี้ก็คงไม่ชนะเขาหรอกนะ ว้าวอัปเดตเป็นเลเวล8อัปเดตเป็นเลเวล8อ่ะเราจะได้อะไรใหม่ๆไหมเราอัปเดตเป็นเลเวล8แล้วเหรอ หมุนติ้วหมุนไป หมุนติ้วแม่งทั้งเกมตลอดก็ไม่ใช่ จะหมุนติ้วตลอดหมุนไปหมุนมาก็น่าจะโดนแหกโค้งหรือว่ากระเด็นไปนู่นไปนี่บ้างนะครับ ไปเลยครับ ไปเลยจังหวะนี้โอนไนโตไนโตโอ้โหมาถึงก็รีบใช้ไนโตเลยเหรอ นี่เราต้องอัปเกรดรถอะไรหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเราต้องอัปเดตอะไรเปล่าเฮ้ย ขึ้น เพราะมีคนสัญญาณเชื่อมต่ออ่อนนะ คุณพี่ควรไปเช็ค Wi-Fi บ้างนะไปครับอันดับ5อย่าชนกูมึงอย่าชนกูนะมึงอย่าชนกูนะมึงอย่าชนกูโอ้ยจี้ตูดเลยจี้ตูดยังชอบหมุนหมุนอีกหมุนโอ้โห หมุนไปไหน หมุนไปไหน <laughs> อันนี้ไม่ใช่หมุนแล้วเขาเรียกว่าลอยกลางอากาศโอ้ยอันดับ3เอ้ยวันนี้ฟอร์มดีวันนี้ฟอร์มดีอย่าให้ร่วงอย่าให้ร่วงอย่าให้ร่วงครับวันนี้ถ้าชนะผมก็เลิกแต่ถ้าไม่ชนะผมก็เลิกเหมือนกันนะเอาไนโตครับติดไนโตไป ไนโตคูณ2เอาไนโตอีกเอาไนโตไนโตลงมาเอาเราไม่ได้ไนโตทำไมอ่ะทำไมเราไม่ได้ไนโตอ่ะ อย่าชนกู มึงชนกูพ่อมึงละ กูติดอันดับท้ายๆเพราะว่าคนแม่งมาชนแม่งคันอื่นแม่งมาชนกูเนี่ยจริงๆผมควรจะจี้ตูดอันดับ3แล้วนะ ผมควรจะจี้ตูดอันดับ3แล้วควรจะจี้ตูดเบอร์3แล้วแต่ว่าแม่งมีคันหลังแม่งมาชนกูเนี่ย แม่งพังกูยับเลยพังยับเยินเลย ทำอย่างนี้ได้ไงวะ นั่น ไม่รอด ใช่มันไม่รอดอ่ะบอกเลยว่าเกมนี้มันสุดยอดจริงๆนะบอกตรงนี้เลยว่าเกมมันเกมที่สมจริงมากๆผมชอบแบบว่าการหมุนรถหรือว่าการแบบว่าเวลาชนนู่นชนนี่มันก็ชนแล้วก็การขยับต่างๆของรถเนี่ยมันเป็นอะไรที่สมจริงมากนะแล้วก็ภาพงานภาพก็สวยมากผมชอบมากนะครับเต็ม10ไม่หักเลยใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นดูนะกับ Asphalt 9 นะครับเอาเป็นวันนี้เราขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยและอย่าลืมไปกดติดตาม Facebook ของผมด้วย Facebook Page Bankieee นะครับผมและอยากจะไปติดตามอย่างอื่นก็เดี๋ยวจะเพิ่มช่องทางไว้ให้ทิ้งท้ายตามเดิมนะครับผมวันนี้เราก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ